สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ ห้า สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบองค์ไหนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ไลน์จะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกนะจ๊ะ ใส่เสื้อสียีนนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมก็ได้นะจ๊ะ พระในวันนี้นะคะ เปิดให้เช่าบูชาที่ราคา สามร้อย บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะ หรือถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ จะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทนะจ๊ะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะคะ พี่ๆสำหรับเก็บเงินปลายทางนะคะ หรือถ้าใครแบบ เดี๋ยวนี้เขามีการโอนแบบผ่านเซเว่นนะคะ พี่ๆก็ลองโอนทางเซเว่นก็ได้นะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์แรกเลยนะคะ วันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยนะคะ เสียงแมวเสียงรถนะคะ จ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์แรก องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งหลวงพ่อกลั่นนะคะ เขียนพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อกันนะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สอง องค์ที่สองเขียนว่าพระอุปัชฌาย์นะคะ วงเล็บนุ่มนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่สองนะคะ ต่อไปองค์ที่สาม องค์ที่สามหลวงพ่อเดิมในกรอบนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะเป็นองค์ที่สามนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่นะคะพระพุทธโสธรในกรอบนะคะ เขียนพศสองพันสี่ร้อยหกสิบนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระพุทธโสธรองค์นี้องค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้านะจ๊ะ องค์ที่ห้าพระกลีบบัวเนื้อดินนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะองค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ พระสมเด็จนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้องค์ที่หกนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดหลวงปู่ทิมนะคะ เขียนว่าฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ พศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดหลวงพ่อไปล่นะคะ ค่ะหลวงพ่อไปล่นะคะ เป็นองค์ที่แปดนะคะ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าหลวงปู่ศรีอายุยืนนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่าวัดเขาถ้ำบุญนาค พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่ศรีเป็นองค์ที่เก้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่องค์นี้องค์ที่สิบนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ พระไม่ทราบที่นะจ๊ะ ค่ะ พระไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสองพระไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบสาม องค์ที่สิบสามพระปิดตานะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระปิดตาองค์นี้นะคะ องค์ที่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ องค์ที่สิบสี่พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะคะ องค์ที่สิบห้าหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ ถ้าพูดผิดขออภัยนะคะพี่ๆ เขียนว่าวัดละหารไร่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ ค่ะหลวงปู่ทิมเป็นองค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะจ๊ะ องค์ที่สิบหกเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่ไข่เป็นองค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่สิบเจ็ดเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้ ค่ะ พระพุทธชินราชนะคะ เป็นองค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะ องค์ที่สิบแปดเป็นพระปิดตานะคะ ค่ะ พระปิดตาองค์นี้นะคะ องค์ที่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้านะคะ องค์ที่สิบเก้าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ เป็นองค์ที่สิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบ องค์ที่ยี่สิบ รูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อน้อยนะจ๊ะองค์ที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ด พระครูวิมลเดี๋ยวก่อนนะคะ พระครูวิมลยานสุนทรนะคะ วัดมหาเจดีย์ถ้าหนูอ่านผิดขออภัยนะคะพี่ๆองค์ที่ยี่สิบเอ็ด ด้านหลังนะคะ ค่ะเป็นองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสอง องค์ที่ยี่สิบสองพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะองค์ที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสาม องค์ที่ยี่สิบสามพระไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้เป็นองค์ที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ค่ะเป็นจอบหลวงพ่อเงินองค์ที่ยี่สิบสี่นะคะ ค่ะจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่ยี่สิบสี่นะคะ พร้อมตลับแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบห้านะคะ องค์ที่ยี่สิบห้าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อสุดองค์ที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบหก องค์ที่ยี่สิบหกหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์ที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ที่ยี่สิบเจ็ด พระสิบทิศหลวงพ่อเงินนะคะ พระสิบทิศหลวงพ่อเงินองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบแปดองค์สุดท้ายนะคะ พระสมเด็จนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะจ๊ะเป็นองค์ที่ยี่สิบแปดนะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ครบทุกองค์แล้วนะคะ สามร้อยบาทนะคะเปิดให้เช่าบูชาที่สามร้อยบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะ ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางนะคะขอขอคนที่รับจริงจริงๆนะคะพี่ๆขอคนที่สะดวกรับนะคะ อืมหนูก็กลุ้มใจเรื่องนี้มากเลยนะคะหรือถ้าใครแบบว่ามีเซเว่นอยู่ใกล้ๆบ้านก็สามารถที่จะแบบโอนผ่านเซเว่นได้นะคะพี่ๆนะคะแต่ถ้าคนรับจริงหนูก็ หนูก็ไม่ว่าอะไรเลยนะคะแต่แบบช่วงนี้ก็แบบมีคนที่ไม่สะดวกรับนะคะแต่ว่าก็ให้หนูส่งไปแล้วไม่เข้าใจเหมือนกัน ค่ะแล้วก็ฝากพี่ๆติดตามทุกวันพฤหัสกับวันจันทร์นะคะพี่ๆประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ถ้า ถ้าใครอยากดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆนะคะในไลน์นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ